สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ แม่ตุ๊กกับแม่วิวนะคะ เด็กๆชั้นอนุบาลสามค่ะ เอ๊ะวันนี้วันอะไรนะแม่วิว
อ๋อ วันนี้วันพุธหรือเปล่านะแม่ตุ๊ก
วัน อ่าวันพุธวันพุธสีอะไรคะ
วันพุธสีเขียวค่ะ
วันพุธสีเขียวนะคะ วันเนี้ยเราจะมา พูดกันถึงเรื่อง เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตนะคะ
เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิต
ก่อนที่เราจะ เข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามา บริหาร สมาธิ นะคะ เพลง
ลมหายใจเข้าค่ะ
ใจเข้าพร้อมไหมคะลืมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว หนึ่งสองสามลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ
ลมหายใจ
ออก
ออก
ดังดอกไม้บา
ดังดอกไม บาน
น ภูผาใหญ่กว้าง
ภูผาใหญ่กว้า ง
ดังสายน้ำช่ำเย็
ดังสายน้ำฉ่ำเย็น
น ดังนภา
ดังนภาอากาศ
อากาศ
อันบา
อันบางเบา
งเบา ลืมหรือยังนะคะให้ไปรอคุณพ่อคุณแม่ดูแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเข้าถึงเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตกันแม่วิว เรามาโรงเรียนน่ะใช่ไหม
คะ
เปิดเรียนเรามาโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
เราก็มาเจอใครนะ แม่วิวเจอใครเจอใคร
เจอคุณครูแม่ก้อยค่ะที่หน้าโรงเรียน
อ่าเรามาโรงเรียนเรามาเจอคุณครู แล้วเราทำอย่างไรคะ
ก็ต้องสวัสด
ห้องสวัสีด
ค่ะ สีวัสดีครับ
นะคะสวัสดีค่ะคุณครู นะคะ สวัสดีค่ะคุณครูแม่ก้อย เสร็จแล้วเราไปไหนอีกแม่วิว
เสร็จแล้วเราก็ต้องเดินเข้าห้อง
เข้าไปในห้องนะคะเข้าไปในห้องเรียนเสร็จแล้ว
เรียน
หลังจากที่เราอยู่กับคุณครูประจำชั้นในห้องเรียนเสร็จแล้วนะคะ เอ๊ะ เวลาแปดโมงสามสิบ ถึงเวลาอะไรนะแม่วิว
ต้องเคารพธงชาติค่ะ
รบธงชาติอ่านักเรียนร้องเพลงชาติเป็นหรือเปล่า ลืมหรือยังนะคะ ร้องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเรานี่ยังไม่ลืมเพลงชาติของเรานะคะ ร้องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ หลังจากร้องเพลงชาติเสร็จแล้ว โรงเรียนก็มีกิจกรรม นะคะหกกิจกรรมที่คุณครูที่คุณครูบอกไปเมื่อวานนี้นะคะจำได้ไหมเอ่ยนะคะ หลังจากที่เราเสร็จกิจกรรมเราเข้าห้องเสร็จแล้วนะคะ ในห้องเรียนเราก็ทำอะไรนะแม่วิวนะ
เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือแล้วก็เล่น
เล่นของเล่นตามมุมตาง
ของเล่น เล่นเกม่มีกิจวัตรประจำวันนะคะ เล่นของเล่นบ้าง เล่นมุมบ้าง กลางแจ้งบ้างเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ
ๆใช่ค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
เวลานักเรียนเล่นของเล่นแล้วสมมติว่าเราอยู่ในห้องเรียนนะคะ เราเล่นต่อไม้บล็อก เล่นอะไรอีกแม่วิว
เล่นตัวต่อ
ตัวต่อและอะไรอีก
เล่นเกมการศึกษามุมดนตร
เล่นเกมศึกษา อื
ี
ม ถ้าเราเล่นของเล่นแล้ว เราจะเก็บไหมล่ะแม่วิว เด็กๆเก็บไหม
เก็บค่ะ
เก็บเด็กๆของเราเป็นเด็กที่น่ารักใช่ไหมคะอืม
น่ารักมากค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
เก็บของเข้าที่นะคะ ฉะนั้นอย่าลืมว่าเราอยู่ที่บ้านก็เหมือนกันนะคะ เวลานักเรียนเอาของเล่นมาเล่น เราก็ต้องเก็บเข้าที่นะคะ จะเป็นเด็กดี เอ๊ะ เก็บของเล่นเสร็จแล้ว เราต้องทำอะไรนั้นแม่วิว
ต้องไปล้างมือก่อนค่ะแม่ตุ๊กขา
ล้างมือ ดีมากค่ะ เด็กของเราก็ทำนะแม่วิวนะอยู่ที่บ้านก็ทำนะคะ
ทำค่ะแม่ค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเก็บของเล่นล้างมือเสร็จแล้ว
ล้าง
เราก็ทำไมคะ โอ้โหหิวข้าวจังเลย
อ๋อ
เราไปไหนคะ
ทาน ไปที่โรงอาหารค่ะ
เอาเราไปที่โรงอาหาร ล้างมือเสร็จแล้วใช่ไหมแม่วิว
แต่ ค่ะแต่ก่อนไป
เราเตรียมอะไรไปบ้าง อ่า เวลาเราไปโรงอาหารเราเตรียมอะไรไปบ้างนะแม่วิวเนี่ยเด็กๆ
มีผ้า
มีผ้า
แก้วน้ำ
แก้วน้ำ
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน
แต่ก่อนที่เราจะไปโรงอาหารเราก็ต้องไปล้างทั้งแปรงทั้งแก้วน้ำของเราให้สะอาดก่อนค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่พี่อนุบาลสามทำได้แล้วก็ทำเก่งด้วยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราไปโรงอาหารแล้ว เวลาเราทานข้าวเราแยกกันเลยได้ไหมแม่วิวแยกกันเราจะเข้าก่อนเรามาก่อนเรามาก่อนนี้ได้ไหม
ไม่ได้เลย ไม่ได้ค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
แล้วทำยังไงล่ะแม่วิวเอ้ย
ตอนที่เราไป ล้างมือล้างแก้วเราจะต้องเดินมาเป็นแถวอยู่แล้วผู้ชายอาจจะเสร็จก่อนหรือผู้หญิงเสร็จก่อนแต่ส่วนมากเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเสียสละให้ผู้หญิงค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
อืม อ่า
ก็ต้องให้ผู้หญิงเดินไปเป็นแถวเดินไปเป็นแถวเสร็จก็ต้องไปรอรับอาหารจาก
รับอาหารจากคุณครูเสร็จแล้วต้องทำไมคะ
ครูเสร็จ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็นำอาหารมาวางที่
โต๊ะอาหารของเรา
ทานเลยได้ไหมแม่วิว
ไม่ได้ค่ะแม่ตุ๊กค่ะเพราะต้องรอใช่
อ้าวอ๋อเหรอเหรออ๋อคือบางคนลืมคือเด็กบางคนลืม
ไม่ได้ค่ะทานเลยไม่ได้เราก็ต้องรอเพื่อนด้วย
อ้าวอ๋อ อ่าต้องทานพร้อมกันแล้วเราก็ต้องห้อง
ใช่ อาหารกลางวันทุกวัน
อาหารด้วย จำได้หรือเปล่าถ้าจำไม่ได้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอน
เปิดเทอมนะแม่ตุ๊กเนาะ
เปิดเทอมนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมอ่าละค่ะ
ใช่
หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ ล้างมือล้างไม้ปองแปรงแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามาห้องเพื่อมา
นอนค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
นอนพักผ่อนนะคะ ก่อนนอนเราต้องทำอะไรนะแม่วิว
สวดมนต์ค่ะ
สวดมนต์
ใช่ค่ะ
อ่า
สวดมนต์เสร็จแล้วเราค่อยนอน
อืมดีมากค่ะ
พอตื่นมานะคะเราก็ต้อง ไปล้างหน้าล้างตาปะแป้งแล้วไปทานอะไรนะแม่ตุ๊กที่โรงอาหาร
ทานอาหารว่างอาหารว่างของเรานะมีประโยชน์นะคะ
ทานอาหารว่าง
เด็กๆจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกคนเลยนะคะหลังจากทานอาหารว่างเสร็จแล้ว
อ่า
เราก็มา
มา
ทำอะไรนะอนุบาลสาม
มาเรียนเสริมอีกหนึ่งวิชา
เรียนเสริมนี่คือสมการใช่ไหมแม่วิว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มาทำอะไร แจกอะไรแจกการบ้านเหมือนเมื่อวานนี้เลย
แจกการบ้าน เราก็มีแจกการบ้าน
เมื่อวานเนี่ยการบ้านเรามีอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย
วิชาอะไรนะ
หน้านี้เล่ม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 นี้ภาษาไทยนะคะ เขาบอกว่า เขียนสระอะแน่สระอะ แล้วก็อ่านด้วย นักเรียนเขียนกันหรือยังคะครบไหมสระอะของนักเรียนครบไหมคะครบทุกตัวไหมครบทุกตัวไหม ครบไหมระบายสีไหม โอ้คุณพ่อคุณแม่สอนอ่านหรือยัง ถ้าคุณแม่สอนอ่านแล้วอ่านพร้อมกับแม่ตุ๊กดีกว่าลองดูนะคะมีตัวอะไรบ้าง มออะ
มะ
มะ ลออะระอ่านว่าอะไรคะ มะ ระรู้จักไหมมะละมะละเป็นอะไรคะ
มะละ เป็นผักชนิดหนึ่งค่ะแม่ตุ๊ก
หวานไหมหวานไหม
ต้องให้ไปชิมที่บ้านค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
นักเรียนรู้จักรูปมะละไหมคะนี่เลยตามรูปนี่เลยมะละมีรูปสีอะไรคะมีสีอะไร
สีเขียว
สีเขียว นะคะสีเขียวนะคะอ่ะรู้จักแล้วแต่นี้เรามาอีกคำหนึ่ง กรออะกระ ทออะทะอ่านว่ากระทะ
ทะ
นักเรียนคงรู้จักแล้วนะคะกระทะอ่ามีไว้ทำอะไรนะแม่วิว
ไว้ทำกับข้าวค่ะแม่ตุ๊กทอดไข่ทอดไข่เจียวไข่ดาว
ทอดไข่ ผัด นี่ค่ะเขียนอย่างนี้นะคะลองดูต่อไป คำต่อไปค่ะกะกออะกะ ลออาลา กะลาเออกะลาคืออะไรคะแม่วิว
กะลาคือ
มีกะลาเอา มะพร้าวใช่ไหม
กะลามะพร้าวค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
กะลามะพร้าวนักเรียนเคยเห็นไหมคะกะลามะพร้าว
เรากินน้ำหมดแล้วแม่ตุ๊ก
อืมแล้วปอกเปลือก
ใช่ค่ะแล้วมันก็จะมีกะลา
แล้วก็ผ่าปุ๊บมามันจะเป็นกะลานะคะอันนะคะอันนี้อ่านว่ากะลาต่อไป นักเรียนเห็นรูปแล้วนักเรียนต้องรู้จักแน่เลยนะคะ กลออะกระ ทอโองอทงกระทงมีไว้ทำอะไรแม่วิว
เอาไว้ไปลอยในแม่น้ำวันลอยกระทงค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
รอยวันไหน วันลอยกระทงนักเรียนก็รู้จักกันทุกคนแล้วนะคะเราลอยกระทงนะคะ ต่อไปอันนี้โอ้โหนักเรียนชอบแน่เลยคำศัพท์นี้ ทออะทะ ลอเอ
เอ เล
เล
ทะเล
ทะ เลไหนใครเคยไปเที่ยวทะเลบ้างยกมือไปไปไงคะทะเล
ไม่เดียวก็เคยไป โอ้ยสบายมากเลยค่ะแม่ตุ๊กค่ะครั้งลมเย็นมากเลย
นั่นแหละค่ะนักเรียนก็เห็นทะเลแล้วนะคะแต่ว่าต้องเขียนอย่างนี้ค่ะอืมมีทอทหารสระอะมีสระเอแล้วก็มีลอลิงอ่านว่าทะเลจำไม่ได้นะคะอ่าต่อไป แม่วิวอะไรนะตอ
ตอ
อา
อะตะ
ตะ กอรออากาไม้โท
อากากา กา
ตะ
ว่า
เอ๊ะตะกร้าเป็นยังไงแม่วิว ไว้สำหรับทำอะไรเนาะ
ตะกร้า ไว้สำหรับใส่ของค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
เออนี่ก็มีรูปภาพให้ดูแล้วนะคะนี่อันเรื่องปัตตะกร้าต่อไป แม่วิวอะไรนะ
ชอ
ชอ
อะชะ
อะ นอ
นออีน
อีนี่อ่านว่าอะไรชะ
ี ชะ นี
ชะนีล็อก <laughs> ชะนีล็อก อ่านะคะนะคะชะนีต่อไป ตอ
ตออะตะ
อะตะ ปออูปู
ปออูปูตระ
ตะ
ปู
ปูตะปูนะคะตะปูรูปตะปูมีอยู่แล้วนะคะ ต่อไป กออะกะปอ
ปออีปิ
อีปิ กะปิที่คุณพ่อเอ้ยคุณพ่อ
กะปิ แม่
คุณแม่
มาทำกับข้าวค่ะ
เอาไว้ทำกับข้าวอ่านว่ากะปิอ่านได้แล้วไหมคะอ่านได้ไหมอ่านได้แล้วนะคะถ้าไม่ได้ตัวไหนถามคุณพ่อคุณแม่ดูว่าเอ๊ะอันนี้มันอ่านว่าอะไรมีตัวอะไรบ้างนะคะหวังว่าเรามาเจอกันวันเปิดเทอมนักเรียนคงจะทำกันเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมเขียนชื่อด้วยชั้นด้วยนะคะแม่จะได้ทราบว่านักเรียนชื่ออะไรนะคะอยู่ชั้นอนุบาลสามเอาล่ะ เออทบทวนการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เฉลยเสร็จแล้ว เรามาให้การบ้านสำหรับวันนี้ดีกว่าแม่วิว
อ่า
การบ้านวันนี้ ไม่ยากเลยไม่ยากเลยไม่ยากเลย
เกี่ยวกับอะไรคะแม่ตุ๊กขา
อ๋อเกี่ยวกับ เขียนวงกลมเขาบอกว่าให้เขียนวงกลมล้อมรอบ เพื่อนชาวอาเซียนที่สัมพันธ์กับสิ่งของ เอออาเซียน อาเซียนนี่มีกี่ชาตินะแม่วิว
สิบค่ะ
สิบชาตินะคะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเอามาแค่สองคู่ สองคู่สองชาติแล้วเขาก็มีตรงเนี้ย มีสัญลักษณ์ตรงเนี้ยเขาให้ให้นักเรียนดูว่า มันตรงกับคู่ไหน
อื
เออ
ม
อันแรกเลย อะไรคะเนี่ย
เนคไทค่ะ
เนคไท เอ๊ะ คนไหนใส่เนคไทนะ คนไหนนะ คนนี้สมควรจะใส่ไหมเนคไท
อืม
เอ๊ะแล้วคู่นี้อ่านักเรียนลองดูแล้วกันว่าคู่ไหนนักเรียนก็วงไปนะคะต่อไปอันที่สองอะไรนะผ้าสบาย
สบายค่ะ
เอ๊ะ สบายเนี่ยคู่ไหนสมควรที่จะใส่ นะคะถ้าเด็กๆเห็นว่าคู่ไหนสมควรที่ใส่ก็ให้ วงกลมนะคะต่อไปอะไรคะเนี่ย อะไรคะ
สโลงค่ะ
สโลงนะสโลงก็มีอยู่สอง คู่เหมือนกัน ใครที่สมควรที่จะใส่สโลงนะคะเราก็ทำไมคะ วงกลมไปแล้วก็ระบายสีมาให้ครูด้วยนะคะเขียนชื่อ เขียนชื่อเขียนชั้นนะคะมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะการบ้านเขาฝากไว้นะคะถ้านักเรียน ทำให้สวยเลยอนุบาลสามนะคะทำให้สวยเลยลูกนะอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นนะคะย้ำด้วยนะคะเขียนชื่อเขียนชั้นมาให้เรียบร้อยแล้วก็ นำมาส่งครูนะคะก่อนเปิดเทอมนะคะเออแม่วิวต่อไปมีอะไรเอ่ยแม่วิวมีเพลงมาฝากอ่า เลขหนึ่งถึงเลขสิบ
อ๋อ
แม่วิวมีเพลงเกี่ยวกับเลขหนึ่งถึงเลขสิบมาฝากเด็กๆเอ๊ะเลขหนึ่งเลขสองนี่ว่าอะไรนะ
เลขสิบ อ่าพร้อมเดี๋ยวฟังแม่วิวก่อนนะคะ
อ่า
หนึ่งสองมือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก
อ่า
สามสี่ดูให้ดี
อืม
ห้าหกส่องกระจกเจ็ดแปดยิงปืนแฝดดังปั้งปั้งปั้ง
อืม
เก้าสิบกินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอ้ย
พร้อมไหมเอ่
อ่าพร้อมที่ร้องไปกับแม่วิวหรือยังคะ
ย แล้วก็ทำท่าด้วยนะคะอ้าวพร้อมแล้วเอาแม่วิวแล้ว
อ่า อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองมือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊กสามสี่ดูให้ดีห้าหกส่องกระจกเจ็ดแปดยิงปืนแฝดดังปังปังปังเก้าสิบกินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอ้
โอ้ยเป็นยังไงบ้างคะจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมคะถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเราจะทบทวนกันอีกครั้งใช่ไหมแม่วิวนะคะวันนี้
ย อ่า ค่ะ
เอ๊ะมีอะไรอีกไหมแม่วิวเอ
เอ่
ยมีอะไรฝากเด็กๆไหม
อ อ่า
มีอะไรไหมคะ
เด็กๆคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่วิวมีวิทยาศาสตร์น่ารู้มา
ให้นักเรียนเตรียมอะไรบ้างล่ะ
อ่าให้นักเรียนเตรียมหนึ่ง โหลแก้วค่ะแม่ตุ๊กค่ะโหลแก้วพร้อมฝา
อ๋อโหลแก้วโหลแก้วเป็นยังไง โหลแก้วเป็นยังไงเอ่ย
โหลแก้วที่เป็นแก้วเดี๋ยวคุณแม่รู้คุณแม่น่าจะรู้นะคะแม่ตุ๊กค่ะอ่าเอาโหลแก้วเสร็จแล้ว
อ่า อ๋อโหลแก้วแล้วมีฝาปิด
มีฝาปิดค่ะแม่ตุ๊กค่ะแล้วก็เตรียมน้ำแข็ง
อืม น้ำแข็งอ่าน้ำแข็งอะไรอีก
แล้วก็มีน้ำร้อน
น้ำร้อนโอ
อ่าแต่แม่วิวไม่บอกว่าจะทำอะไรนะคะพรุ่งนี้ค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
้ พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เอาเตรียมให้พร้อมเลยนะคะโหลแก้วมีฝาปิด
อ่า มีน้ำแข็ง
มีน้ำแข็ง
แล้วก็มีน้ำร้อนค่ะ
น้ำร้อน เรามาดูกันว่าพรุ่งนี้แม่วิวจะทำอะไรให้เราดูนะคะ
อ่า
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ในวิทยาศาสตร์ค่ะ
ยาศาสตร์น่ารู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เอามาวิทย์